สำหรับการเต้นในครั้งนี้ชื่อก็เต้นบาสลบนะครับจาก พี่น้องประเทศลาว วัฒนธรรมดูการแต่งตัว ดูการใส่สิ้นแลนะฮะมีลวดลายที่อ่อนช้อยแล้วก็งดงาม พร้อมกับการแต่งหน้าแต่งตาประดับประดาไปด้วยดอกไม้ที่ทรงผม เหมือนนางฟ้ามาจำแลงเกิดอยู่บนโลกมนุษย์ มีแม่หญิงหลายท่านนะฮะแต่นำโดยปัจจัยหรือว่าแม่หญิงเขาก็ยังโบฮู้นะครับ อันนี้เป็นพี่น้องพี่น้ำก็ พี่นานเนาะบ้านผาลาง ทรงผมเหมือนกับงัวเลี้ยนะฮะ งามขนาด อันนี้ก็เป็นคณะ เจ้าหน้าที่นะครับเป็นหัวหน้าส่วนราชการต่างๆของเทศบาลตำบลร่องกวาง ตั้งแต่เช้าครับแปดโมงเข้างาน ช่วงภาคกลางวันก็มารับใจพี่น้องชาวบ้านเนี่ย นี่แหละครับคนของประเทศคนของสังคม มีหมดครับ มีทั้งวังหม้อมีทั้งต้นเดือมีทั้งผาลาง รวมถึงหลายๆท่านที่ไม่ได้กล่าวนามนะครับ งดงามครับโอ้ย ถ้าติดต่อเวลามีงานบุญเนี่ยก็ติดต่อท่านปลัดแล้วก็ท่านนายกได้เลยนะฮะเนาะฟรีนะฮะ ในเขตเทศบาลนี่ฟรีแต่ถ้านอกเทศบาลนี่ก็แล้วแต่จิตเมตตากันคือการน้ำมันนะฮะ สำหรับ เจ้าหน้าที่ที่ฟ้อนทุกทุกท่านรวมถึงศรัทธา เมื่อพิธีในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยนี่ก็เข้ารับวัตถุมงคลที่พระเดชคุณหลวงพ่อนะครับ ในช่วงพิธีทางพระพุทธศาสนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ขบวนสัญญบัตรพัดยศครับพร้อมครับ ข้าราชการชุดปกติขาว ใน ประคับประคองแล้วก็ดูแลสัญญบัตรพัดยศ ซึ่งพัดยศในครั้งนี้ก็เป็นพัดยศขั้นพิเศษนะครับ ที่เจ้าคณะอำเภอร่องกวาง ซึ่งในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานเลื่อนแต่งตั้ง สมณศักดิ์สัญญบัตรพัดยศแก่พระสงฆ์ทั่วประเทศ ทั่วราชอาณาจักรไทย เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ให้กับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่ได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สนองงานของคณะสงฆ์ในประเทศไทย ให้เกิดความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา เป็นการเพิ่มขวัญและกำลังใจให้พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ได้บริหารงานกิจการคณะสงฆ์ รวมถึงพี่น้องสาธุชนทุกๆท่านนะครับ ขบวนฟ้อน อันนี้ก็เป็นขบวนฟ้อนที่สามนะครับของเจ้าหน้าที่ คณะ ผู้บริหารโดยการนำของท่านนายกสุรสิทธิ์เพ็ญปิตุพงศ์นายกเทศมนตรีตำบลร่องกวาง รวมถึงท่าน ปลัดบุญญพลกันนาปลัดเทศบาลตำบลร่องกวางพร้อมคณะท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลร่องกวาง ทุกๆเขตนะครับทุกๆท่าน และพี่น้องคณะสถา วัดบางหม้อรวมถึงพี่น้องศรัทธาในเขตของอำเภอร่องกวาง แล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ในนามของคณะกรรมการในนามของลูกหลานศิษยานุศิษย์ อนุโมทนาเน